อยากจะชวนน้องคุยนิดนึง
โทษนะ
ชวนคิดนิดนึงนะครับ โอเคไหม อยู่ถ้าไปอยู่ในบริษัทใหญ่ๆอ่ะควรจะอยู่ตำแหน่งใด เดาสนุกสนุกเดาเล่นนะครับ บริหารน่ะนั่นน่ะคือเราอยู่5 ปี 6 ปีเราต้องขึ้นไปถึงจุดนั้น อย่างน้อยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการหรือเป็นผู้จัดการใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะตอนที่เราสมัครเข้าไปครั้งแรกเนี่ย เราควรจะไปอยู่ฝ่ายไหนฮะเพื่อให้เราได้ประสบการณ์เยอะที่สุดต่อปี ผลิตไม่ใช่เดี๋ยวจะเฉลยนะฮะให้เดาก่อนเดาฮะน้องเสื้อเขียว ขออนุญาตเรียกตามสีเสื้อ <laughs> ผมพี่ไม่ทราบว่าน้องแต่ละท่านชื่ออะไร ฝ่ายไหนดีครับ เดาๆดูฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยแล้วน้องจะได้แนวคิดว่า มันต้องเป็นประมาณไหน การตลาดดูดีฮะการตลาดดูดีพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็พอได้ ใครครับกลุ่มนี้ เดาดูครับลองเดาดูครับมั่วๆดูครับ ชีวิตต้องมั่วๆไปก่อน อะไรนะฮะ การตลาด ใครครับน้อง ตำแหน่งไหน ลองเดาดูนะครับ ฮะ ภาคสนามใกล้เคียงละแผนกไหนดูภาคสนาม ถูกต้องฝ่ายขายครับ โอเคไหม อ่ะทำไมอ่ะผมยกตัวอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีอะไรที่ 100% นะครับแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าน้องจบวิศวะเอาตัวอย่างวิศวะก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไล่เป็นหมอเป็นอะไรไปนะ สองเราไปอยู่ที่ สมมุติว่าเป็นเครือปูนซีเมนต์ไทยซึ่งเป็นอะไรที่แบบแม่งเป็นฝันของวิศวะนึกออกไหมเสร็จแล้วไปอยู่ฝ่ายขายของปูนซีเมนต์อยู่กี่ปีดีครับ5เกินไปสัก3ปีกำลังเหมาะ เพราะว่าทำไมต้องไปอยู่ฝ่ายขายน้องทราบไหมเพราะฝ่ายขายเนี่ยเขาจะส่งน้องเดินทางไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นแล้วน้องจะไปรู้จักกับผู้ขายวัสดุก่อสร้างทั่วประเทศเลย นึกออกไหมแล้วถ้าน้องจบโยธาถ้าพี่เลือกเกิดได้แล้วพี่ย้อนชีวิตได้นี่คือสิ่งที่พี่จะทำนึกออกไหมครับถ้าจบโยธาเป็น construction engineer แล้วเข้าปูนซีเมนต์ไทยนี่คือ pattern ที่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ และเขาก็จะไปอยู่ฝ่ายขายประมาณ3ปี 3 ปีปั๊บอย่าอยู่นานนะครับ ถ้าดูทรงแล้วจะไม่ได้ขึ้นเป็นตำแหน่งใหญ่กว่านี้อย่าอยู่นานนะครับ3 ปีอย่างน้อยนะฮะไม่ใช่ปีหนึ่งเปลี่ยนอย่างนี้ภาพลักษณ์เราจะดูไม่ดี นะครับต้องอยู่3 ปีอย่างน้อยแล้วรู้จักคนให้เยอะที่สุดในบริษัทนั้นๆนะครับแล้ววิชาอะไรที่ต้องเรียนรู้รู้ไหมฮะ ในช่วง3 ปีนั้นวิชาอะไรที่น้องจะต้องใช้ อยู่ในสื่อสารถูกต้องแล้วฮะแต่เป็นอะไรในสื่อสารครับ วิชาอะไรสำคัญที่สุดที่น้องจะต้องใช้ครับเพื่อให้เรา หลังจากที่เราทำงาน3 ปีตรงนั้นแล้วเนี่ย เราจะได้เพื่อนเยอะที่สุดครับ รู้จักเพื่อนๆรู้จักพี่ๆรู้จักลูกค้าเยอะที่สุดครับ <laughs> อะไรนะ ถูกต้อง วิชา building relationship วิชาที่สำคัญที่สุดคือวิชาการสร้างความสัมพันธ์กับคนฮะ นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้น วิชาสร้างความสัมพันธ์กับคนคือวิชาของการ coaching อันนี้คือต้องเรียนไม่ว่าน้องจะเป็นวิศวะเป็นหมอหรือเป็นพยาบาล coaching จะต้องเรียนเพราะมันจะเป็นเทคนิคของเรื่องของการอะไรฮะ สร้างความสัมพันธ์กับคนอ๋อหลังจาก3 ปีตรงนั้นแล้วไปไหนต่อฮะ หลังจาก3 ปีจากปูนซีเมนต์ไทยแล้วไปไหนต่อมาช่วยกันร่างตุ๊กตาตัวนี้ เล่นๆดูนะครับ3 ปีไปไหนต่อฮะ ผมไม่รู้ละ3 ปีน้องจะไปเปิดถ้าน้องกะว่าจะไปเปิดบริษัทเองเนี่ยอยู่สัก 3-5 ปี ก็ไปเปิดบริษัทเองได้แล้วเพราะอะไรครับ เพราะเรารู้จักคนทั่วประเทศละ เรารู้จักผู้ขายวัสดุเรารู้จัก ผู้รับเหมาเยอะมากละ3 ปี3 ปีให้ขยันออกไปเจอคนนะฮะ เงินเดือนเขาให้เท่าไหร่ น้องปูนซีเมนต์ไทย พี่เป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลพี่ให้น้อง 12,000 เอาไหม เอาไหม เอาหมดเลยนะครับฟังให้ดีนะฮะเอาหมดเลย นะครับผมเคยมีตัวอย่างผมรู้จักกับสถาปนิกระดับประเทศท่านหนึ่งนะครับคือไอดิน Architect ใครจะเป็น architect มีไหมสถาปนิก ไม่มีเลยเหรอ architect เนี่ยอย่างนี้ผมเล่านิดนึงนะมีน้องคนหนึ่งเขามาถามผมเราเป็นญาติกันบอกว่าเนี่ยฝากให้ไปทำงานฝึกงานกับไอดินหน่อยไอดินนี่คือเจ้าที่แบบระดับออกแบบทีนึงเป็น10 ล้านนะฮะค่าออกแบบ ผมก็ฝากแล้วนะฮะเขาก็คุณเป้เป็นเจ้าของบริษัทเนาะไอดินนะครับคุณเป้ก็จะรับอยู่แล้วแหละ แต่คุณเป้บอกว่า ฝึกงานไม่มีตังค์ให้นะ เป็นน้องน้องเอาไหม เป็นผมผมเอาเพราะอะไรฮะ น้องครับมันไอดินให้เป็นยามผมก็เอาครับ แล้วผมจะไต่เต้าจากยามขึ้นไปครับเพราะผมได้มีโอกาสอยู่ในกลุ่ม architect ที่เป็นระดับแนวหน้าของประเทศครับ ทำฟรีก็เอาครับทำแล้วกูจ่ายเงินให้มึงกูก็ยังเอาครับ นึกออกไหมฮะคือน้องต้องมองว่ามันคือโอกาสทางการศึกษาน้องอย่าเพิ่งไปมองเงินเดือนครับโอ้ยมูเฮาได้เงินเดือนหลายกว่าโอ้ยมูเฮาได้มากกว่า 3,000 บาท คือมันเป็นวิธีคิดที่ไม่ผ่าน <laughs> นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าถ้าปูนซีเมนต์ไทยเขารับแต่เขาให้คุณอยู่ในตำแหน่งอะไรผมก็ไม่รู้แต่ว่าคุณได้ 12,000ไม่ได้หมอม้าบอกว่าต้องได้ 55,000 <laughs> ป้าบอกว่าระดับปูนซีเมนต์ไทยต้องได้19,000ค่าภาษาด้วย ใช่ไหมใช่ป่ะเข้าใจป่ะ ทำไมได้12,000อ่ะเอาไปก่อนนะ ป้าใจเย็นๆเดี๋ยวหลังจากนี้พอเราได้เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆขยับตำแหน่งขึ้นได้เงินเดือนมันปรับเอง พอเข้าใจไหมฮะน้องเพราะฉะนั้น พอจบแล้วเป็นไงครับ อย่ารีบกลับอุดร <laughs> เข้าใจไหมเพราะเรารีบกลับมาอุดรเป็นไงครับ เราก็ทำงานอยู่เซ็นทรัลเราก็ทำงานอยู่บ้านบ้านเราก็เปิดร้านขายกาแฟด้วยขายวัสดุก่อสร้างให้ป้าด้วยแล้วเราก็ได้ ลูกชายของเพื่อนป้ามาเป็นสามีแล้วก็จะอยู่อย่างนี้ไปเลย นี่คือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ ไม่ใช่ผมบอกว่าไม่ห้ามกลับนะผมก็คนอุดรไม่ใช่ห้ามกลับนะแต่ไปฝึกวิทยายุทธ เส้าหลิมก่อน อย่าเพิ่งรีบกลับมาบูตึง เข้าใจไหมครับกลับมาเร็วไปแล้วโอกาสเรียนรู้เราเป็นไงฮะมันจะน้อยเพราะฉะนั้นมันไม่สำคัญหรอกตอนนี้ที่น้องจะเข้าไปเรียนหมอก็ดีน้องจะเป็นพยาบาลก็ได้น้องจะเป็นวิศวะก็ได้สิ่งที่น้องอยากเป็นมากที่สุดคืออะไร อะไรคือสุดท้ายที่น้องอยากจะเป็น
รวย
ถูกต้องถูกต้องครับน้องอยากเป็นนักธุรกิจใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับเพราะเป็นนักธุรกิจน้องก็ต้อง วางแผนตั้งแต่วันนี้ ใช่ไหมครับ สำคัญไหมใครอยากเข้ามขฮะ ใครอยากเข้ามขฮะมขอยู่ใครอยากเข้าที่อื่น ที่ไหนฮะ มหิดลที่ไหนครับ
มช
มช โอเค ได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้มาตัดสินว่าคุณเข้าหมอดีกว่าหรือพยาบาลดีกว่าหรือวิศวะดีกว่าอยากเรียนอะไรเรียนได้หมด แต่ต้องมองเห็นอะไรฮะสิ่งที่ผมอยากจะชวนคิดนิดนึงคือน้องต้องมองเห็นว่า10ปีน้องเป็นยังไง20ปีน้องจะเป็นยังไง นึกออกไหมฮะใครอยากจะเป็นหมอขออีกรอบนึงนะฮะยกมือนิดนึง โอเคดีมากอยากเป็นหมอฝ่ายไหนฮะ ผิวหนัง อยากเป็นหมอฝ่ายไหนฮะ
ศัลยแพทย์อะค่ะ
ผ่าตัดโอ้ดีครับอยากเป็นหมอฝ่ายไหนฮะ ฉุกเฉินใช่ไหมฮะ โอเคหมอเนี่ยเวลาจบมาตอนแรกเนี่ยจะเป็นหมอที่เราเรียกว่า GP 6 ปีจบมาใช่ไหมครับก็จะต้องเป็น GP GP คืออะไร General Practice นึกออกไหม General Practice ก็คือหมอที่อยู่ห้องฉุกเฉินแหละ นะครับพอเป็น GP สัก 2-3 ปีเป็นไงครับก็ไปเรียนต่อ ทีนี้ก็แล้วแต่ละน้องอยากจะเรียนหมอศัลยกรรมใช่ไหมครับผ่าตัดเนี่ยน้องต้องจินตนาการไว้เลยนะฮะไม่ได้พูดให้กลัวนะฮะ พี่อยู่กับโรงพยาบาลมา20ตั้งแต่เกิดละ ไม่ได้พูดให้กลัวนะครับผ่าตัดนี่คือ 2:00เขาเรียกคุณเขาบอกว่าเนี่ย มีคนโดนมีดปาดคอมาอยู่แถวทุ่งศรีเมืองมาช่วยเย็บมาช่วยผ่าให้หน่อย มีคนโดนแทงมา internal bleed ช่วยผ่าให้หน่อย นี่คือต้องเห็นภาพพี่ต้องพูดให้น้องเห็นภาพที่ชัดที่สุด นึกออกไหมครับคุณน้อง ใช่ไหม เนี่ยศัลยกรรมนี้ ถ้าน้องอยากสบายสบายชิวๆแล้วได้ตังค์เยอะๆนะฮะผมจะเล่าให้หลายๆรูปแบบนะฮะให้น้องเห็นแล้ว compare ได้เปรียบเทียบได้ชิวๆได้ตังค์เยอะก็ต้องเป็นไปเรียน เสริมจมูกเสริมหน้าอก plastic surgery อันนี้คือถ้าน้องทำจะมาทำเพื่อความอะไรฮะ ความงาม ถ้าน้องจะผิวหนังน้องอย่าเรียนผิวหนังน้องไปเรียน plastic surgery นึกออกไหม <laughs> นี่อยากเรียนอะไรนะฮะโทษ
เออ อยากเรียนค่ะแต่ไม่มั่นใจว่าจะติด
ไม่คือถ้าผมเลือกถ้าผมสมมติย้อนไปได้ 20-30 ปีนะครับตอนที่ผมอายุเท่าน้องนะฮะผมจะเป็น architect เรารู้ไหมว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ พวกน้องๆอ่ะจะรู้หรือไม่รู้อ่ะว่าอยากจะเป็นอะไรจริงๆแล้วอ่ะมันไม่สำคัญเลย เพราะจริงๆแล้วน้องยังไม่รู้อยู่ดีเพราะกว่าพี่จะรู้ว่าพี่อยากจะเป็นสถาปนิกนะ40แล้วถึงรู้ ว่ากูมักแนวนี่ตัวนี้ เนี่ยแล้วเนี่ยน้องเห็นห้องตรงนี้ไหมเนี่ยแผนกผู้ป่วยเนี่ยพวกนี้พี่เป็นคนออกแบบหมดเลยนะ หรือว่าแต่จบวิศวะแต่ไปออกแบบนู่นนี่นั่นทำนู่นนี่นั่น มันเป็นสิ่งที่ชอบอะแต่กว่าจะรู้อายุ40ช้าไปหน่อยไหมครับ ก็อย่าไปตัดสินดีกว่า นึกออกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องๆอายุกันเท่าไหร่16 10 18ใช่ไหมฮะโอ้ดูหน้าเหมือน10 13 14เนาะ <laughs> 18ใช่ไหม โอ้หน้าอ่อนหน้าอ่อนหน้าอ่อน พอนึกออกไหม พอนึกออกเนาะแล้วก็ อีก channel หนึ่งที่น้องควรจะพิจารณาคือเรียนเข้าไปเรียนมหาลัยของอินเตอร์ก็ได้ที่เป็นคอร์สอินเตอร์แล้วพอจบมานะฮะเราไปไหนต่อฮะ ไปซิลิคอนวัลเลย์ <laughs> ไม่รู้ไปได้ก็ไปใช่ไหมหรือไม่ไปเมืองจีนได้ไหมครับ ตอนนี้เราพูดภาษาจีนได้ไหมครับ นิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยที่นิดหน่อยอะ
นิดจริงๆนะฮะ
ไม่ใช่นิดหน่อยถ่อมตัว
พอเห็นภาพไหม นะครับเพราะฉะนั้นน้องต้องจินตนาการเลยว่าถ้าน้องจะเป็นใครอยากเป็นพยาบาลไหมครับ เมื่อกี้น้องมีน้องข้างหลังนี่เป็นพยาบาลเนาะ น้องเป็นพยาบาลเนี่ยพี่พยาบาลอยู่ข้างหลังนี่พยาบาล ICU นี่คนนี้เห็นไหม คนสวย นะครับ คือเป็นพยาบาลเป็นอาชีพที่ มันมีความเรียกว่าความอดทน แล้วเป็นพยาบาลนี้เป็นผู้หญิงที่มีกลิ่นมากเลย รู้ไหมถ้าใครได้พยาบาลเป็นเมียนี่ถือว่าโชคดี <laughs> ใช่ไหมครับเพราะว่าจะเป็นอาชีพที่อดทนมาก นะครับแต่น้องอย่าจบแค่พยาบาลนะฮะสมมุติน้องจบพยาบาลแล้วน้องต้องไปเรียน management ต่อในที่สุดน้องต้องเป็นผู้บริหารโรงพยาบาล นึกออกไหมถ้าเป็นเรียนพยาบาลอย่าไปคุยกับพยาบาลอายุ50นะฮะ น้องต้องไปคุยกับคนที่เป็นอะไรครับ อยู่ฝ่ายบริหารแล้วเขาจะเล่าได้ว่ามันจะนั่นคือจุดที่เราอยากจะไปถึงถูกไหมฮะ พอคิดออกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรเราต้องเป็นอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเราต้องเป็นนักธุรกิจของอันนั้น ถูกไหมฮะแต่จะเป็นนักธุรกิจของอันนั้นได้ จบแล้วต้องไปอยู่ในบริษัท ใหญ่ๆนะจำไว้นะบริษัทไหนก็แล้วแต่แต่ต้องเป็นบริษัทที่เป็นไงครับใหญ่นะเข้าไปเพื่อเรียนรู้ ถ้า Google บอกน้องไปทำงานฟรีไปฝึกงานกับพี่ฟรีพี่มีตังค์จ้างหรอกไปไหม Google ไปสิครับไปเป็นยามก็เอา เขาไม่ให้คุณเป็นยามหรอกนึกออกไหมฮะแต่อย่างน้อยมันอยู่ในอะไรฮะอยู่ในเรซูเม่เรานี่เฮ้ยน้องผ่าน Google 2 ปีเคยทำตำแหน่งนู้นนี่นั่นนึกออกไหมสำคัญที่สุดคืออะไรคือสร้างโปรไฟล์ครับ ชีวิตน้องตั้งแต่ช่วงนี้คือสอบเข้า สอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะสอบใหม่ <laughs> อย่าไปแข่งกันที่นี่โอ๊ยไม่ได้ถอดใจงั้นกูเป็นอะไรก็ได้ไม่ใช่นะ ถ้าชอบอะไรต้องพยายามมุ่งตรงนั้นให้ได้เสียเวลาปี2 ปีไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับ นะแต่ต้องเข้าบริษัทใหญ่แล้วก็ไปอยู่ในแผนกอะไรครับ แผนกอะไรก็ได้ที่ผมรู้แผนกอะไรก็ได้ที่มีอะไรครับ มีโอกาสรู้จักคนเยอะๆโอเคไหมฮะเดี๋ยวสุดท้ายขออนุญาตน้องยิงคำถามดีไหม อันนี้คือให้ไอเดียคร่าวๆเนาะเวลาเรามีจำกัดเนาะ เชิญครับเชิญตั้งคำถามคนละหนึ่งคำถามเนี้ยโอ้เยอะเกินไปเอาสัก 4-5 คำถามเนาะโดยภาพรวมดีไหม นะถ้าเราจะเป็นผู้บริหารของเป็นในอนาคตเราจะต้องเป็นซอถูกไหมครับ ถูกไหมฮะต้องเป็นเจ้าของกิจการถูกไหมฮะทุกคนต้องเป็นซอถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของกิจการได้เขาจะมีเทคนิคของการโค้ชซึ่งคือการตั้งคำถามเป็น โอเคไหมเรามาฝึกกันดีไหมนิดนึงเนาะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ โอเคไหม นี่ยังไม่ได้พูดถึงวิชาหาแฟนให้นะ อันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญ
ชวนอาจารย์พามาใหม่นะ
อันนี้สำคัญ
เราข้ามไปเรียนวิชานี้ก่อนเลยได้ไหมคะ
หาแฟนยังไงพี่ชุดมาหาแฟนยังไง
หาโดยไม่หา หาแบบไม่หา
อธิบายให้น้องหน่อยหาแบบไม่หาแปลว่าอะไร
หาแบบไม่หาก็คือทุกๆคนก็จะมีเนื้อคู่บางทีหาให้ตายมันก็ไม่ใช่ไม่เจอแล้วมันไม่ใช่
มันมาเองวะติ
มันมาเอง บางคนเกิดมาเพื่ออยู่คนเดียวก็มี
อ๋อไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกนี่ผมบอกให้วิธีหาแฟนง่ายๆนะน้อง ตัวเองฝึกตัวเองให้เป็นคนที่เก่งก่อน แล้วเดี๋ยวแฟนมันจะวิ่งมาหาเราเราไม่ต้องไปหาเขา นึกออกไหมน้องเป็นคุณหมอนะเดี๋ยวไม่ต้องห่วง ทีเนี้ยไอหมอหนุ่มมันจะมาหาเธอ <laughs> ทีเนี้ยเดี๋ยวฟังให้ดีนะพอไอหมอหนุ่มมาหาเธอเธอก็ต้องรู้จักเลือก ว่าหมอหนุ่มคนนี้เป็นคนนิสัยงี่เง่าไหมเพราะหมอนิสัยงี่เง่ามีเยอะมาก ผมอยู่หมอตลอดชีวิตหมอนิสัยน่ารักก็มีเยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่า ต้องไปวิ่งหาใครเขาจะมาหาเราเองแต่เราต้องฉลาดเลือก แล้วเสร็จแล้วสมมุติคบกันแล้ว นะครับใช้วิธีเกณฑ์มองง่ายๆเลยว่าจะแต่งงานแล้วจะอยู่รอดไม่รอด คบกันมันดูอย่างน้อยเนี่ย3 ปี นะฟังให้ดีนะ นี่แถมให้นะ <laughs> 3 ปีนะนับดูที่ทะเลาะกี่ครั้ง ถ้า3 ปีทะเลาะ3 ครั้งนะโอเคแต่งได้ทะเลาะเล็กๆน้อยๆนะเธอจะกินก๋วยเตี๋ยวฉันจะกินส้มตำอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ทะเลาะแบบตีกันไม่เอานะ ถ้าเกิด3 ปีทะเลาะน้อยๆเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้ง 3-4 ครั้งโอเค อย่างนี้แสดงว่าอยู่ด้วยกันได้นะครับแต่ถ้าทะเลาะกันเดือนละครั้งไม่เอานะครับ bye bye หาผัวใหม่เถอะ นึกออกไหมมันจะมีคนมาหาเราแต่เราต้องรู้จักเลือกการที่เราจะเลือกถูกคืออะไรครับ ทำไงถึงจะเลือกถูก น้องคนสวย <laughs> ทำไงถึงจะเลือกถูกครับ เอาพี่จะบอกวิธีการเลือกแฟนที่ถูกให้ไง รับรองว่าถ้าแต่งงานไปเราไม่มีวันผิดรู้ไหมทำไงจะบอกเทคนิคให้นิดเดียว ไม่ใช่แกล้งจนมีฟังก่อนนี่จะเฉลยมีแฟนเยอะๆ
อันนี้ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ถ้ามีแฟนเยอะๆโอกาสที่จะเลือกผิดจะมีน้อยถ้ามีแฟนน้อยๆเจอกันปุ๊บแต่งงานเลย ไม่ได้เลือกผิดโอกาสเลือกผิดสูงปี๊ดเลย นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นน้องต้องเป็นไงฮะ น้องต้องกระแดะ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่ใช่นะคือน้องจะต้องรู้จักอ่านคนนะอาจจะไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้แต่ว่าคบเพื่อนผู้ชายต้องอ่านคนคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้ มันวิชาที่น้องจะต้องไปเรียนต่อนะครับไม่ใช่แค่สอบโอเน็ตหรือสอบอะไรผมก็ไม่รู้นะสมัยนี้สอบอะไรบ้างนะต้องไปเรียนวิชาการ coaching มันจะสอนให้เรารู้จักอ่าน ตรงนี้สำคัญเพราะมันจะมีคนเข้ามาหาในชีวิตเราเยอะเราต้องรู้จักเลือกอีกหน่อยน้องเป็นเจ้านายใช่ไหมน้องเป็นซอเป็นอะไรก็แล้วแต่น้องเลือก คนนี้เป็นคนประเภทไหนนิสัยดีไหม มันจะพออ่านได้โอเคเรากลับมาที่ยิงคำถามแล้วเดี๋ยวเราจะจบ โอเคไหมนี่คร่าวๆเนาะ ถามก่อนเลยเธออยู่ใกล้
เออ ขออนุญาตนะคะคือเรียนจบวิศวะมาทำไมถึงได้มาเป็นผู้บริหารโรงพยาบาล
โรงพยาบาลของคุณพ่อ
อ๋อ
ก็เลยไม่กลับไม่งั้นไม่กลับไม่งั้นผมก็อยู่เครือ CP แล้วผมไปทำงานอยู่เครือ CP แต่ก่อนเนี้ย ไม่งั้นผมก็ไม่กลับมาอุดรหรอกครับ แต่ผมก่อนจะกลับผมทำงานประมาณ4 ปีอยู่กรุงเทพเนาะ4 ปีแล้วค่อยกลับมาไม่ใช่จบปั๊บกลับมาเลย ใช่ไหมครับนี่น่ากลัวที่สุดเพราะผมเห็นหลายๆ family ทุกวันนี้ เฒ่าแก่รุ่นใหม่เขาให้ลูกเขากลับมาเลยไงฮะกลับมาปั๊บก็เป็นอะไรฮะเป็นผู้จัดการเลยเป็นผู้จัดการโรงงานเลยโอ้ยรวยแล้วไม่เป็นไรหรอกเอาตีเอาหมวยมาช่วย สรุปแล้วตีหมวยโคตรโง่เลยครับเชื่อผม นะครับจงอย่ารีบกลับบ้านพ่อแม่รวยก็ดีไม่รวยก็ไม่เป็นไรช่างแม่งไม่เกี่ยวกันอย่าเพิ่งรีบกลับมาอุดร 4-5 ปีใช้ชีวิตก่อนครับ แล้วค่อยกลับมา เพราะประสบการณ์มันอยู่ที่กรุงเทพซะส่วนใหญ่ นะหรืออยู่เมืองนอกได้ใครมีโอกาสไปอยู่เมืองนอกได้ไปนะครับ แต่สามีที่ไม่ควรเอาคือสามีชาติเกาหลีและญี่ปุ่น ไม่เหมือนในหนังนะชีวิตจริง เพราะสองชาตินี้ตีผู้หญิง นะครับถ้าจะเอาหนุ่มไทยดีกว่านะ <laughs> เข้าใจไหมหรือฝรั่งก็แล้วแต่นะดูดีๆนะ ดูดีๆคนคบด้วยแล้วมันจะรู้สึกสบายใจ นะฮะ เอ้าถามว่าอะไรอ๋อถามแล้วเนาะ ถามมาเร็ว <laughs> ทางนี้เชิญครับ
ถ้าสมมติว่าเลือกฝึกงานได้ค่ะควรฝึกในประเทศหรือว่านอกประเทศมากกว่า
นอกประเทศถ้าได้ไปเลย
ถึงแม้ว่าในประเทศจะเป็นบริษัทต้นๆอย่างเงี้ย
ถ้าได้บริษัทใหญ่ในประเทศต้องดูบริษัทด้วยต้องเช็คโปรไฟล์บริษัท ใช่ไหมถ้านอกประเทศแล้วมันให้น้องไปส่งน้องเขาจะส่งน้องไปฝึกอยู่แถวแถว ซิลิคอนเวลเล่หรืออะไรไปเลยนะครับ เพราะมันเจ๋งไง เพราะมันเป็น top 10 ของโลกไงอันนี้ต้องไปต้องดูสถาบันละถ้าเทียบกันนะครับ แล้วโอกาสเรายิ่งอายุน้อยยิ่งต้องไปเมืองนอกจำไว้นะ พออายุชรามากลับมารับตำแหน่งสูงๆในเมืองไทยญาติผมเป็น CEO ของ Jet Air เวียดเจ็ต ญาติผมพี่ผมพี่สาวผมปีเดียวเป็นญาติกันนามสกุลเดียวกัน นะครับตอนนี้เป็น CEO ของเวียดเจ็ต Pattern Career Path คำนี้ผมอยากให้น้องจำไว้ Career Path ของพี่เจียแกชื่อพี่เจียนะ Career Path ของแกคือแกไปจบแล้วปุ๊บจบธรรมศาสตร์แล้วไปอยู่สิงคโปร์ ไปอยู่สิงคโปร์เกือบ10 ปีฮะไปอยู่ Price Waterhouse บริษัทบัญชีที่ใหญ่ที่สุดอะในโลกอะ Price Waterhouse เสร็จแล้วกลับมารับตำแหน่งใหญ่เลยฮะตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการของ SCB เลย คือไทยพาณิชย์ครับ เห็นไหมใหญ่เลยไหมเป็นโอ้โหไปอยู่ทางนู้นแล้วกลับมาใหญ่เลยใหญ่เลยปุ๊บพอเวียดเจ็ตเห็นว่าตำแหน่งใหญ่แล้วเวียดเจ็ต เวลาเขาจ้างใช่ไหมเขาก็จ้างสูงๆก็ transfer มาที่บริษัทเวียดเจ็ตเลยเขาไม่ต้องมาเริ่มต้นเล็กๆนะเขาไม่ใช่เขาใหญ่ก็แล้วก็ไปใหญ่เลยนี่คือวิธีคุณขึ้นแต่ถ้าคุณคิดจะเป็นเสมียน ของเวียดเจ็ตแล้วคุณขึ้นมาเป็นแอร์โฮสเตสโอ้โหแม่งชาติหนึ่งก็ไม่ถึงนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะโตเร็วนะฮะต้องอยู่3 ปีแล้วย้าย3 ปีแล้วย้ายอย่าอยู่ทีละปีนะ ทีละปีเขาว่าน้องแบบใจง่าย พอเข้าใจพอคิดภาพออกไหมฮะนะฮะเพราะฉะนั้นอายุยิ่งน้อยต้องรีบไป เมืองนอกต่างประเทศที่ไหนก็ได้ฟินแลนด์เมืองจีนอเมริกาช่วงนี้อย่าเพิ่งไปให้มันนิ่งๆก่อน โอเคไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ ต้นทุนที่เรามีคืออายุน้อย ใช่ไหมถ้าย้อนหลังไป30 ปีได้ผมก็คงจะต้องไปเมืองนอกแหละ อ่ะเชิญถามต่อครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง ว่าไงน้องถามไหมจ๊ะ อ่ะ ทางนู้นทางนู้นสามคนนู้นมา อ่ะเชิญครับ
อยากรู้ว่าค่ะว่าถ้าสมมติว่าเราจบ เรียนจบอย่างเงี้ยค่ะเราควรมีธุรกิจเป็นของตัวเองไหมคะเพิ่มเติม
เรียนจบแล้วคุณจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองไหม ผมคิดว่าอย่าเพิ่งรีบคือไม่มีสูตรสำเร็จแต่ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ไปเก็บประสบการณ์ก่อน มีญาติผมคนนึงนะจบ A-BAC นะ แล้วมันอยากเป็นเถ้าแก่ไงเพราะว่าเพื่อนมันก็เป็นหลานของเซ็นทรัล ใช่ไหมมันก็มีแต่คนรวยๆอ่ะเพื่อนมันแต่ตัวมันเองก็ไม่รวยเท่าไหร่ มันก็เลยจะไปแบบขี่ช้างจับตั๊กแตนไงครับตอนนี้ติดหนี้ติดสินกันอ้วกแตกเลยพ่อแม่มานั่งใจ ได้ไหมอยากจะเปิดร้านอาหารไงอยู่แถวทองหล่อ ไปหากู้เงินชาวบ้าน10 ล้าน15 ล้าน ไม่รอด <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมมองนะครับเราเก็บประสบการณ์ไปก่อน เราใช้วิชาเลยครับสร้างความสัมพันธ์ดีๆกับคุณครูเขาเก่งๆครูคะหนูอยากฝึกงาน นะฮะสมมติว่ามันหยุดเทอมใช่ไหมฝึกงานบริษัทขอไปฝึกงาน SCG ได้ไหมคุณครูเคยอยู่ SCG คุณครูพอจะ connection หนูไปอยู่ฝึกงานได้ไหมเนี่ยต้องรู้จักจีบผู้ใหญ่เข้าใจป่ะ เป็นไหมวิชาจีบผู้ใหญ่ ไม่ใช่จีบแต่บ่าวนะ <laughs> ต้องจีบผู้ใหญ่นะครับเพื่อให้ผู้ใหญ่เป็น connection ให้เรานะครับต้องทำตัวน่ารัก โอเคไหมเชิญครับ
ทำยังไงถึงจะเปลี่ยนความคิดของผู้ใหญ่ที่อยากให้เราเป็นข้าราชการ คือ
เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนยาก เพราะว่าผู้ใหญ่คุณพ่อเป็นข้าราชการด้วยป่ะครับ เป็นที่ไหนตำแหน่งอะไรฮะไปทำอะไร
เป็นครู
เป็นครูอยากให้เราเป็นครูด้วย เราก็เป็นครูแบบ 5.0 ก็ได้นี่ ใช่ไหมเป็นครูแบบ modern ก็ได้
หนูไม่อยากเป็นครู
ถ้าผมเป็นน้องนะผมจะไม่เชื่อพ่อแม่ ผมจะเป็นในสิ่งที่ผมอยากเป็นเพราะในที่สุดแล้วผ่านไป10 ปี ถ้าหนูไม่อยากจะเป็นครูแล้วพ่อให้อยากเป็นข้าราชการ แล้วหนูจะกลับมารู้สึกผิด ที่หนูไม่ได้ทำในสิ่งที่หนูชอบแต่ถ้าหนูทะเลาะกับที่บ้านนี้ไม่ยุให้ทะเลาะกันนะ <laughs> ที่หนูทะเลาะกับที่บ้านวันนี้เพื่อที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องครับต้องตามฝันเราไม่ให้ตามฝันพ่อแม่ ไปฟังกูรูคนไหนพูดก็จะพูดแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเปลี่ยนวิธีคิดครับอยากเป็นอะไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นตัวเราให้มากที่สุดแต่ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆมีเหตุผลที่ดี
มีเหตุผลที่ดีในสิ่งที่เราอยากจะเป็นชี้ให้พ่อแม่เห็น
มีเหตุผลของเรา
ว่ามันดียังไง
ว่าดีแล้วเราชอบไงแล้วอนาคตเนี่ยไอ้ที่เราชอบเนี่ยกับที่เขาชอบเนี่ยมันดีกว่ากันยังไงมันมีข้อดียังไงเนี่ยเข้าไปคุยด้วยเหตุผลนะฮะ
เหมือนกับเราแต่งงานกับคนที่เราชอบเราไม่ได้แต่งงานกับคนที่พ่อแม่เราชอบเพราะว่าแต่งเสร็จแล้วเราอยู่กับ
ใช่ ถูกต้อง เราอยู่กับเขานะ
สามีไม่ใช่พ่อแม่เราอยู่กับสามี
อันนี้ต้องเลือกเองนะฮะไม่ใช่ว่าเอาเราอกตัญญูนะแต่เราต้องรู้จักเลือกเองเรื่อง อาชีพของเรานะครับเรื่องสามีของเราจะเลือกใคร แต่ที่สำคัญต้องเรียนวิชาอะไรครับ วิชามนุษย์ เรียนกันยัง ไม่มีสอนแต่ฟิสิกส์เคมีดิ วิชามนุษย์ต้องเรียนเพื่อเราจะได้รู้จักเข้าไปทำไมครับสร้างความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่เป็น เราอ่านคนเป็นแล้วรู้จักโน้มน้าวจิตใจคนเป็นพวกนี้ต้องไปหาเรียน นะครับเชิญคำถามต่อไปครับ แถวหลังบ้างครับแถวหลัง น้องพยาบาลก็ถามบอก ถามเนี้ยมันต้องฝึกนะการตั้งคำถามนี่สำคัญมันฝึกตั้ง แล้วโต๊ะนี้ยังไม่ถามเลยสองคนนี้
ถามยากกว่าตอบใช่ไหม
แล้วถามแล้วฮะเธอสองคนสามคน แล้วอีกสักคำถามหนึ่ง
จะได้ไป
ทางนู้นยังไม่ถามเลยใช่ไหม พี่เขาเร่งละ
ถ้าสิ่งที่เราอยากเป็นมันจนล่ะคะ แบบว่า
อะไร
มันเจริญได้ไม่เท่าอาชีพที่เราไม่ได้อยากเป็นแบบ
เราอยากเป็นอะไรที่จน
ไม่สมมติว่าแบบ คือ
แล้วมีความสุขไหมล่ะ
มันก็พูดยากอะค่ะ
ถ้าจนแล้วไม่มีความสุข มันก็ไม่โอเคถ้าจนแล้วโอ้โหมีความสุขทุกวันเลยก็โอเค แล้วถ้าจนแล้วหาผัวรวยได้ไหมล่ะ
โอ้อันนี้ยากอะ
ไม่เกี่ยวหาผัวรวยอยู่ที่ attitude แล้วมันมีวิธีในการหา ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นน้องบางทีต้องดูที่มัน เราต้องเลือกไงว่าเราจะเอาอะไรอ่ะ ชีวิตมันคือการ make a choice คือการเลือก นะครับน้องไม่สามารถได้ทุกอย่างครบ เพราะต้องเวทเอาว่าจะเป็นไงแต่ทุกอย่างมันเป็นการทดลองได้นะ อย่าไปมองว่าเป็นผิดเป็นถูก 100% ไม่มีผิดไม่มีถูกนะวันนี้เราแค่มาแชร์ไอเดียกันนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตก็คือ experiment หรือการทดลอง และน้องตรงทำตรงนี้แล้วมันจนจริงๆแล้วมันไม่ happy ด้วยก็เปลี่ยนได้ เพราะต้นทุนที่พวกน้องมีแต่พี่มีน้อยกว่าน้องเยอะคืออะไร เราอายุน้อยทำไปเถอะก็ผิดอยู่ดี เข้าใจว่าผิดแล้วก็เรียนรู้กับมันไป คิดออกไหมฮะคนที่ชนะคือคนที่ทำไปแล้วมีความสุขกับการทำไม่ใช่ผลลัพธ์นะแต่คือ process กระบวนการที่ระหว่างที่เขาทำเขามีความสุข เราได้เรียนรู้ โอเคไหม นึกออกไหมเดี๋ยวไปไหนต่อนะ มีคำถามเพิ่มอีกไหม โอกาสสุดท้ายนะ <laughs> ไปโอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน